บทที่ 25 บัวบาน ทันใดนั้นกามนิตรู้สึกดูเหมือนว่ามีชีวิตินทรีย์อย่างหนึ่งเคลื่อนไหวอยู่ใต้พื้นสระ มองดูน้ำใสปานแก้ว เห็นอะไรเป็นเงาเงาขยับเขยื้อน น้ำเดือดพล่านพลุ่งเป็นฟองปุดโตโต ปรากฏดอกบัวแดงขนาดใหญ่พุ่งสูงลอยอยู่เหนือน้ำ ดังว่าปลาผุดขึ้นแล้วกระโดดขึ้นว่ายลอยอยู่ที่ผิวน้ำเป็นลูกคลื่นขึ้นลงขยายปริมณฑลแผ่กว้างออกไปทุกที แล้วก็สงบคงเคลื่อนไหวเพียงริ้วๆเป็นแสงแวววาวราวกับน้ำเพชร ฉายเอาเงาแห่งดอกบัวเสื้อผ้าและวงพักของผู้เสวยสุข ลงไปเป็นรูปจำลองเห็นวาบวาบแวมแวม ส่วนกามนิตเองก็มีใจตื่นเต้นวับวับวาบวาบราวกับจะได้พบปิติสุขของวิเศษ ได้หันไปถามเทวดาเครื่องน้ำเงินที่อยู่ใกล้ว่า นี่เกิดอะไรกัน ลึกลงไปข้างล่างในมนุษย์โลกอันมืดครึ้ม มีมนุษย์ผู้หนึ่งตั้งจิตปรารถนามุ่งมาเกิดในแดนสุขาวดีที่นี่อีก เราควรคอยดูว่า ดอกบัวนั้นจะงามดีอยู่จนกระทั่งบานบริบูรณ์หรือไม่ เพราะมีมนุษย์หลายคน ที่มุ่งแดนบรมสุขอันบริสุทธิ์นี้แต่มิสามารถจะอยู่ได้ดังปรารถนา ซ้ำตรงกันข้ามเข้าไปติดอยู่ในบ่วงตัณหาความร่านกระหายซึ่งถอนไม่ออก ตกเป็นเหยื่อในกามคุณ มีกิเลสมลทินเครื่องเศร้าหมองในโลกร้อยรัดไว้ เป็นเช่นนี้แล้วดอกบัวนั้นย่อมเหี่ยวแห้งในที่สุดก็อันตรธานไป ครั้งนี้ตามที่ท่านเห็นอยู่เป็นวิญญาณผู้ชายจะถือปฏิสนธิ แต่วิญญาณของเพศนี้ มักจะมาปฏิสนธิในทางสวรรค์ได้น้อย เพราะเมื่อมีชีวิตอยู่ในโลก มักประพฤติตนในทางอบายมุขทุจริตล่วงเบญจเวรเป็นอาทิ เหตุผลในข้อนี้ มีอยู่ที่จำนวนผู้ทรงเครื่องขาวและแดง ซึ่งท่านจะสังเกตเห็นได้ว่าแม้มีจำนวนไล่เลี่ยกันแต่ในหมู่ผู้ทรงเครื่องสีน้ำเงินอ่อนนั้น จำนวนผู้หญิงมากกว่าจำนวนผู้ชายหลายเท่านัก กามนิตได้ฟังคำอธิบายอย่างนี้ รู้สึกใจสั่นผิดปกติ ดูประหนึ่งว่าความสุขและความทุกข์เข้ามาระดมกัน ตาเพ่งดูดอกบัวซึ่งยังไม่ได้บาน คล้ายกับจะตีข้อปริศนาอะไรฉะนั้น แล้วถามว่า เมื่อดอกบัวตูมที่ข้าพเจ้าถือปฏิสนธิกำลังโผล่ขึ้นมาเหนือน้ำในครั้งแรกท่านจำได้หรือไม่ ว่ามีอาการอย่างไรบ้าง จำได้ดีเพราะโผล่ขึ้นมาพร้อมกับดอกขาวซึ่งท่านกำลังเหม่อมองอยู่เดี๋ยวนี้ ข้าพเจ้าได้เฝ้าดูดอกบัวคู่นี้ตลอดมา บางครั้งก็มีใจหวั่นๆเพราะเมื่อดอกบัวของท่านโผล่ขึ้นมาเหนือน้ำ ในไม่ช้ามีอาการเหี่ยว แทบว่าจะกลับจมลงไปอีกแต่ครั้นแล้วก็กลับฟื้นขึ้น คราวนี้สดใสดีกว่าคราวแรกแล้วเจริญขึ้นเป็นลำดับจนบานอย่างงดงาม ส่วนดอกขาวนั้นเจริญช้าค่อยเจริญทีละน้อยพอจวนจะถึงเวลาบานก็เหี่ยวลงคล้ายถูกหนอนบ่อนไส้แต่แล้วก็กลับฟื้นขึ้นโดยเร็ว และบานงามอย่างที่ท่านเห็นอยู่ต่อหน้าบัดนี้ กามนิตได้ฟังดังนั้นบังเกิดปิติซ่าน ดูเหมือนว่าแต่เดิมมา ตนได้อยู่ในที่อันเต็มไปด้วยทุกข์ครั้นหลุดมาบัดนี้ มีความเบิกบานเฟื่องฟูใจอยู่รอบข้าง เมื่อเพ่งมองดอกบัวขาวซึ่งกำลังขยายกลีบออกทุกที จนกลีบนอกห้อยลงมาเรี่ยน้ำ บานแผ่และดูงดงามอยู่รอบด้าน ขณะนั้นได้เห็นรูปวาสิฏฐีสถิตอยู่กลางดอกบัว ดวงตาลืมโตมีดวงหน้าอันเปล่งปลั่งยิ้มแย้มน่ารัก ชไม้ตามาประสบตากามนิต ในเวลาเดียวกันนั้น กามนิตและวาสิฏฐีกางมือเข้าหากัน แล้วจูงมือพากันเลื่อนลอยออกจากแดนสระไปสู่ฝั่ง กามนิตสังเกตเห็นวาสิฏฐีว่ายังระลึกความหลังจำตนไม่ได้ที่หันมาหาตน ก็หันมาทั้งไม่รู้สึกตัว เท่ากับดอกทานตะวันที่หันหาดวงตะวันฉะนั้น วาสิฏฐีจะจำได้อย่างไรเพราะผู้ถือปฏิสนธิในแดนนี้ เมื่อมีความรู้สึกในครั้งแรกที่จะระลึกจำความหลังได้ทันทีนั้นไม่ได้ ถึงแม้จะเห็นหน้ากันก็ระลึกได้รางๆจับไม่ได้มั่นเพียงแต่เลือนเลือนแล้วก็หายไปคล้ายกับกามนิตเองได้ยินพูดถึงแม่คงคาสวรรค์ในครั้งแรกกามนิตชี้ให้วาสิฏฐีดูแม่น้ำที่เห็นสกาวาว และไหลลงสู่สระอย่างเงียบๆ อันน้ำขาวดังเงินยวงของแม่คงคาสวรรค์นี้ ย่อมหล่อเลี้ยงสระต่างๆซึ่งอยู่ในแดนอันบรมสุขนี้ คงคาสวรรค์ วาสิฏฐีออกอุทานดังนี้ เห็นทีว่าจะซักถามแต่แล้วก็เอามือแตะหน้าผากนิ่งอึ้ง เราพากันไปที่ต้นปาริชาติเถิด แต่สุมทุมพุ่มไม้ที่ตรงนั้นงดงามมากเขากำลังมีการเล่นรื่นเริงกันอยู่ วาสิฏฐีชี้ไปเสียอีกทางหนึ่ง แล้วค่อยไปที่นั่นทีหลังก็ได้ ในชั้นแรกเราควรจะไปที่ต้นปาริชาติเพื่อจะได้สูดกลิ่นหอมอันแปลกประหลาดให้ชุ่มชื่นใจซะก่อน วาสิฏฐียอมไปโดยดี คล้ายกับเด็กที่ผู้ใหญ่ให้สัญญาว่าจะให้ตุ๊กตาอย่างใหม่ในเมื่อยังไม่ต้องการให้ไปเข้าฝูงเล่น ขณะกลิ่นหอมเลื่อนลอยมา ดวงหน้าวาสิฏฐีอิ่มเอมยิ่งขึ้นทุกที กำลังพากันไปถึงหัวเลี้ยวซอกเขาวาสิฏฐีถามว่า นี่ท่านจะพาไปไหน ไม่เคยรู้สึกตื่นเต้นใจเหมือนคราวนี้เลย เมื่อก่อนๆนี้ก็เคยตื่นเต้นใจอยู่บ่อยๆได้เห็นท่านยิ้ม ทำให้ระลึกความหลังได้เงาๆคล้ายกับเมื่อตื่นขึ้นในทีแรก นี่เห็นจะไปผิดทางเสียแล้วกระมัง เพราะดูเหมือนจะไม่มีทางไปได้ต่อไป กามนิตยิ้มไปได้ไปได้อีกไกลวาสิฏฐียอดรัก บางทีความที่พูดเมื่อกี้นี้จะระลึกขึ้นได้กระมังในเวลานี้ พอพูดขาดคำก็มาถึงหุบเขากว้างท่ามกลางหินผา มีต้นปริชาติสีแดงและท้องฟ้าเขียวเป็นสีน้ำเงินแก่ ครั้นแล้วก็ได้กลิ่นหอมตลบอบอวนอยู่รอบตัววาสิฏฐี วาสิฏฐีเอามือกดทรวงอกคล้ายกับจะผ่อนลมปราณที่หัวใจเต้นแรงดวงหน้าเปลี่ยนจากปกติอย่างรวดเร็ว กามนิตสังเกตเห็นว่า ถึงคราวที่นางจะระลึกถึงความหลังในชาติก่อนๆอยู่แล้ว ทันใดนั้นนางยกแขนขึ้น แล้วโผตัวลงแนบอุระกามนิต ปากก็พูดว่ากามนิตยอดรัก แล้วกามนิตก็ประคองพาวาสิฏฐีกลับไปทางซอกเขาโดยเร็ว ครั้นมาถึงทุ่งกว้างที่ร่มรื่น มีฝูงเนื้อทรายโลดเต้น แต่จะหามนุษย์สักคนเดียวเพื่อทำลายความวิเวกก็ไม่มี ทั้งสองลอยลงหาที่พักอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ วาสิฏฐีเริ่มพูดขึ้นก่อนว่า กามนิตยอดรัก น่าสงสารเธอจริง ที่ได้รับความทุกข์มาแล้วครั้งที่ได้ทราบว่าฉันตกไปเป็นภริยาสาตะเคียนเธอจะรู้สึกคิดเห็นเป็นอย่างไรบ้าง กามนิตเล่าให้วาสิฏฐีฟังว่าเรื่องที่นางตกไปเป็นภริยาสาตะเคียนนั้นไม่ใช่ทราบจากคำบอกเล่า แท้จริงได้ไปเห็นด้วยตาตนเองที่กรุงโกสัมพี ขณะกระบวนแห่ผ่านมาได้เห็นดวงหน้าวาสิฏฐีมีแต่ทุกข์แสนสาหัส กระทำให้รู้สึกเชื่อแน่ว่า วาสิฏฐีคงยอมตามเพราะถูกผู้ใหญ่บังคับไม่สามารถจะขัดได้ วาสิฏฐีพูดว่า ถ้าฉันไม่ถูกหลอกโดยได้รับหลักฐานเป็นพยานแน่นแฟ้นบังคับให้ต้องเชื่อว่า เธอได้ถึงแก่ความตายเสียแล้ว ก็เป็นไม่ยอมให้ใครในโลกบังคับได้ ครั้นแล้ววาสิฏฐีเริ่มย้อนเล่าเรื่องความหลัง